สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราจะมาห่อแพ็กเกจต้นบอนสีแล้วก็ส่งนะฮะเป็นการขายต้นบอนสีออนไลน์นะฮะปกติเราก็จะขายแบบในพื้นที่อย่างเดียว แต่ว่าบางทีเนี่ยจำนวนลูกค้าเราที่ชอบบอนสีอาจจะน้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากระโดดเข้าไปในโลกออนไลน์แล้วเนี่ยเราก็จะมีลูกค้าที่หลากหลายขึ้น เราจะมาห่อต้นบอนสีแล้วก็ส่งไปรษณีย์กันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นไปรษณีย์อาจจะเป็นบริษัทขนส่งหลายๆขนส่งก็ได้ วันนี้เราจะมาส่งต้นบอนสีแบบขนาดเล็ก การส่งต้นบอนสีขนาดเล็กดีอย่างหนึ่งก็คือว่า ส่งง่ายแล้วราคาถูกส่วนมาก คนที่ชอบบอนสีก็จะซื้อต้นเล็กๆแบบนี้ไปปลูกกันนะครับ วันนี้เราจะมาส่งทั้งหมด อันนี้จะเป็นพรพระร่วงนะครับ พรพระร่วง3ใบกำลังดีนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อไปก็ดูพรพระร่วงนะครับฮองเฮาครับเราจะมาส่งฮองเฮากัน แล้วก็สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิกำลังสวยเลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาห่อแล้วก็ใส่กล่อง นะครับ เริ่มจากเรานำต้นบอนสีเรามานะครับ จากนั้นเรานำกระดาษทิชชู่เนี่ยปิดดินไว้นะฮะไม่ให้ดินเขาออกนะครับนำ กระดาษทิชชู่นะอย่า เราระวังโดนใบต้นบอนสีเรานะครับ ปิดดินไว้แล้วก็กดลงนิดนึงไม่ต้องมากนะฮะ กดลงนิดนึงไม่ต้องมาก ประมาณนี้นะครับ ทิชชู่ก็จะช่วยในไม่ให้ดินเราออกมา แล้วก็ช่วยถนอมใบต้นบอนสีเราด้วยนะฮะแล้วก็ตามด้วย เทปใสมาแปะครับผมเทปใสก็มาแปะทิชชู่ไว้ไม่ให้ทิชชู่ออกจาก อันนี้เรานะฮะ นำเทปใสมาแปะบริเวณกระดาษทิชชู่นะครับไม่ให้กระดาษทิชชู่เรา หลุดออกจากตัว กระถางนะครับ ระวังใบด้วยนะฮะเขามีแค่3ใบ ประมาณนี้นะฮะ แปะทิชชู่ไว้ จากนั้นเรานำ อาจจะเป็นฝา เขาเรียกว่าฝา ขวดน้ำที่เราใช้แล้วเอามา reuse ได้นะครับ แบบนี้เอามาครอบ แบบนี้ได้นะฮะนี่อย่างนี้ หรือ ป้องกันใบนะครับ หรือจะใช้แก้วแบบนี้ก็ได้มาครอบ แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมจะใช้แก้วแล้วกันนะฮะเดี๋ยวปัดใบมาตรงนี้นิดนึง ใบเขาจะโดนขอบแก้วนะฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะ จากนั้นเราก็ใช้ เทปใสเราเนี่ยปิด นะครับ นี่นะเทปใสปิดเลย อีกวิธีหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านใช้นะครับคือการใช้ใบตองในการห่อ บอนสีของเรานะครับใบตองจะช่วยทำให้บอนสีเราเนี่ย ไม่เน่าเสียง่ายนะแล้วก็ห่อแบบนี้เลย แบบนี้นะฮะ ใบตองครับผม อย่างนี้นะฮะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ ติดด้วยเทปใสครับระวังไอ้ถ้าโผล่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อยเราจับลงไปก็ได้ให้เขาอยู่ในใบตองแบบนี้ แล้วก็ติดด้วยเทปใส แค่นี้เองนะฮะแค่นี้เองแล้วก็ใส่ในตัว นี้ครอบอีกชั้นหนึ่ง นี่นะฮะนี่ครอบอีกชั้นหนึ่งอันนี้จะเป็นขวดน้ำที่เราใช้แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ มัดให้แน่นครับผม มัดให้แน่น ครับตอนนี้เราก็ห่อต้นบอนสีเรานะฮะใส่ในกล่องเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำไปส่งนะครับผมที่ไปรษณีย์นะครับก็ก่อนที่จะส่งเราอาจจะเอาหนังสือพิมพ์อะไรมารองเพื่อไม่ให้บอนสีเราเขยื้อนแบบขยับเขยื้อนนะครับ จะได้แน่นขึ้นก็ ใช้ใบตองนะครับ หลักๆคือใช้ใบตองในการห่อใบบอนสีมันจะช่วยถนอมทำให้ใบบอนสีเราอะสวยขึ้นเพราะใบตองก็จะมีความเย็นหน่อยนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ย ก็ใช้ใบตองเหมือนกันนะครับใบตองเหมือนกันสังเกตไหมฮะห่อไปเลยแบบนี้นะฮะส่วนถ้าใครไม่มีใบตองก็ไม่เป็นไรครับก็สามารถที่จะห่อแบบ แพ็กเกจอย่างนี้ก็ได้เล็กๆอย่างนี้นะฮะนี่แบบนี้อันนี้ก็มีอันนี้คือเป็นการห่อที่ไม่มีใบตองผมก็จะห่อเงี้ย นะแล้วก็เอาแก้วกาแฟหรือว่าแก้วแบบน้ำทั่วไปมาครอบเพื่อให้ใบเขายังคงสดอยู่แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยเป็นการอบอย่างหนึ่งอ่ะคล้ายๆการอบเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรากเขาจะเดินระหว่างที่ขนส่งเนี่ยรากเขาจะเดินใบเขาจะสวยขึ้นนะครับแบบนี้แล้วก็ใส่นะพยายามเอาอะไร มากดทับไว้คือพวกหนังสือพิมพ์พวกอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ ขยับเขยื้อนนะแต่ไปรษณีย์เขาส่งต้นไม้ดีอยู่นะครับทีนี้เราก็ทำการปิด แล้วก็ เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับแบบนี้เขียนชื่อที่อยู่ผู้รับก็เรียบร้อยแล้วนี่ไงเป็นการส่งต้นบอนสีนะฮะง่ายๆเลยถึง 2-3 วันก็ไม่เน่าไม่เสียเพราะบอนสีเราทนด้วย การมีใบตองแล้วก็การส่งทั้งกระถางนะครับจริงๆมันมีการส่งแบบว่าถอดรากก็คือ เอารากมาแล้วก็ห่อตุ้มดินก็มีบางคนก็คนที่เป็นมืออาชีพคนที่เซียนบอนจริงอ่ะเขาก็ทำการถอดรากล้างรากขาวๆอ่ะแล้วก็ห่อด้วยถุงคล้ายๆกับถุงปลาแล้วก็มัดแบบ เป็น ให้มันพองลมอ่ะแล้วก็ส่งไปงั้นก็มีมันมีการส่งได้หลายวิธีแต่ว่าต้นบอนสีเราอ่ะก็จะมันตายยากอ่ะพูดง่ายๆบอนสีอ่ะจริงๆแล้วบอนสีตายยากมากเลยนะก็เลยคนก็เลยเป็นที่นิยมนะครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูเดี๋ยวนี้ผมจะไปส่งไปรษณีย์นะฮะมีลูกค้าท่านก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่อุดหนุน บอนสีจากสวน VchaiBlog นะครับเนี่ยวีชัยก็จะส่งอย่างนี้นะฮะส่งให้ทุกท่านที่ออเดอร์มานะครับลาทุกท่านแล้วอย่าไปส่ง ต้นบอนสีให้กับลูกค้าก่อนนะครับผมสวัสดีครับ